จังหวะฟังจังหวะวงจังหวะแล้วคน นั่นแหละเราฟังจังหวะเอา กดไปเยอะนิดนึงแล้วก็คืนไว้สุดลงอีกลงอีก ยกสุดอีกนะยกอีกอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโอเคอย่างเงี้ยดี เราต้อง เรา
กราฟขึ้นแน่
นับในใจได้จังหวะ
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ ติดแผ่นอิเล็กโทรด ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์